เสียงระฆังวัดดังก้องกังวานไปทั่วบริเวณ พระสมปองพระบวชใหม่ที่เพิ่มเข้าสู่ร่มกาสาวพัสได้ไม่กี่วัน กำลังเย็นพับจีวรอยู่ในกุฏิของตนเอง สายลมยามเย็นพัดผ่านหน้าต่างไม้เก่าที่เริ่มผุพัง เสียงใบไม้เสียดสีกันเป็นจังหวะ ชวนให้รู้สึกวังเวงอย่างน่าประหลาด วันนี้เป็นวันแรกที่เขาได้รับผ้าเหลืองชุดใหม่จากพระมหาธนา เจ้าอาวาสวัดหนองกาหลง ผ้าเหลืองที่ดูเก่าคร่ำคร่าแต่ถูกพับอย่างดี พระมหาธนาบอกว่าเป็นของพระรูปก่อนที่ลาสิกขาไป ท่านมอบให้พระสมปองเพื่อใช้งานแทนของใหม่ ที่ยังไม่ได้ตัดเย็บเรียบร้อยดี พระสมปองรับผ้าเหลืองมาด้วยความเคารพโดยไม่ติดใจอะไร แต่เมื่อเขาสัมผัสเนื้อผ้า ความรู้สึกเย็นเยือกแผ่ซ่านผ่านปลายนิ้ว ราวกับจับต้องสิ่งที่ไม่ได้เป็นของตนเองจริงๆ เขาสลัดความคิดออกจากหัวแล้วเก็บผ้าเหลืองลงตู้ ก่อนจะปิดกุฏิแล้วออกไปทำวัดเย็นกับพระรูปอื่นๆ ทว่าขณะที่เดินผ่านศาลาการประเรียน เงาของเจ้าอาวาสยังคงยืนอยู่ที่เดิม ดวงตาของท่านจ้องมองมาทางพระสมปอง แต่ไม่เอ่ยสิ่งใด